บทความนี้สำหรับอธิบายแก่ผู้ที่จะลงประชามติยกเลิกพระราชบัญญัติอิสลาม ก่อนอื่นขอเรียนชี้แจงแก่พี่น้องไทยทุกท่านทราบ เราไม่มีเจตนาจะสร้างความแตกแยกในสังคมแต่อย่างใด หลังจากได้ศึกษากฎหมายอิสลามและมติคณะรัฐมนตรีหลายฉบับ จึงเห็นความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทย เราจึงไม่สามารถนิ่งเฉยต่อไปได้ เมื่อเราเห็นและตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมในสังคม จึงต้องลุกขึ้นทำหน้าที่คนไทยตามมาตราที่ 50 ข้อที่ 1 คนไทยที่มีหน้าที่ดูแลชาติศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้น การให้ข้อมูลในหน้าเพจนี้จึงเป็นการบอกเล่าข้อเท็จจริง เกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมของกฎหมายไทย ที่เกิดจากการออกกฎหมายอิสลามที่บังคับใช้ในรัฐธรรมนูญ ไม่เกี่ยวข้องกับหลักการและความเชื่อของศาสนาอิสลามแต่อย่างใด และเรากำลังเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย และความเท่าเทียมกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นแม่แบบการปกครองของประเทศไทย ไม่ได้โกรธเกลียดเคียดแค้นอิสลามเป็นการส่วนตัวแต่อย่างใด อิสลามออกกฎหมายศาสนาตามความเชื่อของตน และบังคับใช้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่จริงความเชื่อส่วนบุคคล จะเอามาออกเป็นกฎหมาย แล้วใช้อำนาจรัฐหนุนความเชื่อของตนนั้นไม่ถูกต้อง เพราะขัดแย้งต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ ของไทยหลายมาตราจะขอกล่าวถึง พระราชบัญญัติอิสลาม 3 ฉบับ เช่น 1. พระราชบัญญัติฮัจญ์หรือพรบฮัจญ์ฉบับแรกออกในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในปีพ.ศ. 2524 และฉบับที่ 2 ออกในสมัยคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าในปีพ.ศ. 2559 และได้ย้ายกิจกรรมฮัจญ์จากกระทรวงวัฒนธรรมไปสังกัดกระทรวงมหาดไทย ความหมายโดยทั่วไปของกฎหมายฉบับนี้คือ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวไทยมุสลิม ที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ตามศรัทธาส่วนบุคคล จึงออกกฎหมายมาบังคับให้เจ้าหน้าที่ทุกกระทรวง ทบวงกรม ตั้งแต่รัฐมนตรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอำนวยความสะดวกนี้ทุกคน และยังจัดสรรทุนหมุนเวียนจากงบประมาณแผ่นดินให้ผู้ประกอบกิจกรรมฮัจญ์ วงเล็บ เปรียบได้ดังเช่นบริษัททัวร์ทั่วไป จำนวน 300 ล้านบาท เพื่อให้นำไปจองอาหารและโรงแรมล่วงหน้าที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และจัดตั้งแผนกส่งเสริมกิจการฮัจญ์ ในกระทรวงมหาดไทย รับเงินเดือนในฐานะ ข้าราชการของกระทรวงมหาดไทย ที่มาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศ ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ชาวมุสลิม ที่มีประชากร 3 ล้านคนโดยประมาณ จากประชากรทั้งหมด 70 ล้านคนทั่วประเทศโดยประมาณ แต่ไม่มีใครคิดจะออกกฎหมายมาอำนวยความสะดวก และหาผลประโยชน์จากแผ่นดินเข้าตนเองแม้แต่น้อย เพราะถือเป็นเรื่องศรัทธาส่วนบุคคล 2. พระราชบัญญัติธนาคารอิสลาม ชาวมุสลิมร้องขอธนาคารอิสลามจากรัฐบาลด้วยเหตุผลที่ว่า หลักการอิสลามจะไม่ใช้เงินที่เกิดจากดอกเบี้ย รัฐบาลจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดตั้งธนาคารอิสลาม 1,000 ล้านบาท ตั้งแต่ปี 2545 ได้รับอนุมัติจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ธนาคารสูญเสียเงินตั้งแต่วันแรกที่เปิด และต่อมาในเดือนตุลาคมปี 2550 กระทรวงการคลังได้เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ทำให้ธนาคารอิสลามกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันกระทรวงการคลังถือหุ้นที่สัดส่วน 99.59% ภายหลังจากที่มีการแก้ไขพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2561 เพื่อกำหนดให้กระทรวงการคลังสามารถถือหุ้นได้เกิน49%ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดเป็นการชั่วคราว ธนาคารอิสลามมีเครือข่ายรวม 102 สาขา ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ในปี 2562 กระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเข้าธนาคารอิสลามจำนวน 18,000 ล้านบาท เพื่อชดเชยผลขาดทุนของธนาคาร คนไทยหลายคนไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนแผ่นดินนี้ และต่างก็ไม่เคยคิดเลยว่า อิสลามจะฉกฉวยประโยชน์จากประเทศมากมายมหาศาลเช่นนี้ 3. พระราชบัญญัติการบริหารจัดการองค์กรอิสลาม พรบนี้คือผู้สร้างปัญหาที่สำคัญ พระราชบัญญัติฉบับนี้เปรียบเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองของอิสลาม เปรียบเหมือนรัฐซ้อนรัฐ ภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศ พรบฉบับนี้เราจะพูดถึงในภายหลัง นอกจากนี้ยังมีการอนุมัติงบประมาณแผ่นดินเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาท สร้างมัสยิดใหญ่หลายแห่ง และยังมีการใช้พื้นที่สาธารณะสร้างห้องละหมาดทั่วประเทศ ด้วยงบประมาณแผ่นดิน 100% ที่มาจากเงินภาษีของคนทั้งประเทศ ทำเพื่อคน 5% ของประเทศเท่านั้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศต่างคิดไม่ถึงว่าจะมีใครคิดใช้ศาสนามาผันงบแผ่นดินไปใช้ได้มากมายเช่นนี้ ต่างไม่เคยคิดใช้ประโยชน์แผ่นดินด้วยการอ้างศรัทธาส่วนตนมาก่อน ทุกวันนี้คนเหล่านั้นก็ยังงงอยู่ อิสลามในประเทศไทย นอกจากจะมีพรบอิสลามแล้ว ยังมีมติครม.ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี และพรก.อีกมากมายที่หลั่งไหลออกมาเพื่อสร้างและกอบโกยผลประโยชน์เข้าตน ยกตัวอย่างเช่น มติคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 1 เพื่อมอบทุนการศึกษาแก่อิสลาม 4 จังหวัดชายแดนใต้ฟรี หลังจากจบการศึกษาสามารถบรรจุรับราชการโดยไม่ต้องสอบบางตำแหน่ง เพื่อชดเชยแก่ผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบทางใต้ คงลืมไปว่าคนที่ได้รับผลกระทบและเสียชีวิตมากที่สุด ไม่ใช่เป็นเพียงอิสลามเท่านั้น แต่รัฐบาลกลับเลือกอุ้มชูอิสลามแทน โดยละเลยคนอื่นๆ ทุนเริ่มจากปี 2515 จนถึงปัจจุบัน มติครม.ฉบับที่ 10 ก็ออกมาอีกเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ชาวมุสลิมจำนวนมากได้รับการศึกษาจากเงินภาษีของไทยทั้งประเทศ ทำให้มีจำนวนมุสลิมที่ทำงานในกระทรวงทบวงกรม กระจายอยู่ทั่วประเทศเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะมาตามโควต้าตั้งแต่เรียนและบรรจุ แต่แทนที่จะมาช่วยกันพัฒนาสังคมและประเทศไทย กลับกลายเป็นว่าคนไทยไปส่งเสริมอิสลามสร้างภาคี แยกตนเองออกจากสังคมไทยชัดเจนกว่าแต่ก่อน เพราะเมื่ออิสลามแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของประเทศไทย อิสลามไม่ยอมรับวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ไปสร้างวัฒนธรรมของตนเองขึ้นมา และใช้กฎหมายบังคับ ให้คนอื่นยอมรับความเชื่อของตนเอง เรียกร้องห้องละหมาดในสถานที่ราชการทุกแห่ง เมื่อได้โควต้าไปบรรจุฟรีในแต่ละแห่ง เรียกร้องให้แต่งตัวตามหลักศาสนา เรียกร้องอาหารฮาลาล นั่นหมายถึงสถานที่เหล่านั้นจะต้องจัดเตรียมตามข้อเรียกร้องทั้งหมดให้กับพวกเขาตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรอิสลาม เงินภาษีของชาติจำนวนมากถูกส่งเข้าไปเพื่ออุดหนุนศาสนาอิสลามซึ่งมีเพียง 5% ของประชากรของประเทศ เมื่อเทียบกับประชากรส่วนใหญ่ของทั้งประเทศที่ยังไม่ได้กินอิ่มนอนอุ่น จากการบริหารงานของรัฐบาล แต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะนำเงินมหาศาลของแผ่นดินไปสนับสนุนศาสนาอิสลามแทน ด้วยเหตุผลข้างต้นนี้ เราขอเชิญทุกท่านที่เห็นด้วยกับการคงไว้ซึ่งความเสมอภาคของกฎหมาย ด้วยการลงชื่อ เพื่อรณรงค์ยกเลิกพรบอิสลามตามลิงก์ด้านล่างนี้ ยุติแนวคิดสุดโต่ง ลดอิทธิพลศาสนาต่อวิถีชีวิต ร่วมกันลงชื่อคัดค้าน และยกเลิกพระราชบัญญัติอิสลามทุกฉบับ